สายันสวัสดิ์ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเล่นเกม Zero Escape Zero Time Dilemma กันอีกครั้งนะ หลังจากคลิปที่แล้วมันช่างไขกระจ่างเหลือเกินนะฮะ เรามาดูในอีกด้านหนึ่งของ C Team กันดีกว่าว่า C Team จะพบกับความไขกระจ่างเหมือนทีมที่แล้วหรือเปล่าฮะ เรามารับชมรับฟังกันได้เลยฮะ ทำไมมีแต่จุนเปกับคาร์ลอสอากาเนะไปไหน ดูจากภาพ ดูซิว่าเขาจะมาเล่นในไทม์ไลน์ไหนและห้องไหนกันนะฮะ มาดูกัน จะมูจะจากก็ว่ามา ฮาจะห้องอะไรวะเนี่ย
Oh, the reactor.
นี่ห้องป
This nuclear reactor automatically supplies electricity for years without any extra input.
ปฏิกรณ์อะไรวะ ห้องปฏิกรณ์ เหรอ อ๋อ เป็นเครื่องให้พลังงานนิวเคลียร์ที่ ให้พลังงาน
How do you know all that?
ได้เป็นปีเลย คุณรู้ ทั้งหมดนี้ได้ยัง
I read it in the manual that's right over there.
ไงอ่ะ ฉันอ่านใน เมนูที่
What, you,
เอ่อคู่มือที่
you don't think Zero plans to lock us in this shelter for years and years, do you?
อยู่ทา งกำแพง อ่ะฉันไม่คิด ว่าซีโร่จะมีแผนจะขัง เราเป็นปีหรอกนะ ใช่ไหม
That's not funny.
มันไม่ตลกเลยอ่ะ อาจจะ เช็คกันทุกคนนะ
It's pointless.
มัน เสียเวลาเปล่านะฉันเช็คเรียบร้อยแล้ว
I checked it already.
บ้าเอ้ย
That means we're trapped.
นี่หมายความว่าพวกเราติดกับอีกแล้วเหรอ
<sighs>
อ้าว เป็นไทม์ ไลน์เวลาเที่ยงคืนฮะหลังจากหกโมงเป็นเที่ยงคืนแล้ว
It's not year.
เหรอ
twenty-two years since Maria was born.
อ๋อยี่สิบ สองปีที่มาเรียเกิด
Never thought there'd be a time
ไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่ฉันไม่ได้ happy ให้สวัสดีปีใหม่กับเธอ
this is the worst year ever.
นี่มันปีใหม่ที่แย่ที่สุด เลย
She your girlfriend?
แฟนของเธอไอ้แฟนของนายเหรอ
No.
ไม่
She's my little sister.
เธอคือน้องสาวน้องสาวของฉัน อ้าวเศร้าเพลงมาเลย
She, uh, fell ill ten years ago
อ๋อ เธอป่วยเมื่อสิบปีก่อน
and was admitted to the hospital.
แล้วตอนนี้อยู่ในโรง พยาบาล
Figured she'd be lonely in there,
ฉันคิดว่าเธอคง เหงาอ่ะที่อยู่ที่นั่นฉันเลยออกจากงาน
so I always stopped by after work.
Ah, um, that's...
อ๋อ นั่นมัน
Every good morning and good night was
ทุกๆ การสวัสดีตอนเช้า ตอนกลาง คืน
so important to us.
มันสำคัญมากสำหรับพวก เรา
And now,
และตอนนี้ ฉันไม่สามารถสวัสดีได้แล้วเพราะติดอยู่ในนี้ ไม่รู้ที่ไหนด้วยว่าสเลไซเนเนเนวาดาดีกว่าลืม อะไรไอ้คนนี้จะทำอะไร มาสวัสดีกันตอนเช้าเหรอ อ้าว Happy New Year จุนเป
Happy New Year, Junpei.
อ้าว มันใช่เวลาไหมเนี่ยอากาเนะ
What's with you all of a sudden?
เฮ้ยคุณทำอะไรของคุณเนี่ย
I've wanted to say that to you for ten years,
อ๋อฉัน ต้องการจะบอกคุณเมื่อตั้งแต่ตั้งสิบ ปีก่อนแล้ว
I couldn't.
แต่ฉันทำไม่ได้
You say it now, but
ถ้าคุณพูดมันตอนนี้ฉันก็ไม่
I,
แน่ใจว่าฉันจะพูดได้
I'm not sure what I'm supposed to say.
เปล่านะ
At least give her a proper response.
โน
You're her boyfriend, right?
นายเป็นแฟนของเธอไม่ใช่เหรอ
No, I'm not.
เฮ้ย ฉันไม่ใช่นะเว้ย
She's, she's just a childhood friend.
ฉันพวกเราเธอเป็นแค่เพื่อนสมัยเด็กอะจริงดิ
Really? And here I thought you were dating.
ฉันคิดว่าพวกเธอคุณเคยเดทกันอีกซะอีก คาร์ลอส โอ้
Uh, I'm sorry if I made things awkward.
ขอโทษแล้วกันนะถ้ามันทำให้แบบอึดอัดอะ
I just wanted to learn how you guys were connected.
ฉันต้องการ ดูว่าพวกคุณสองคนเนี่ย รู้จักกันได้ยังไง
You know, the best way to build teamwork is to know who your partners
คุณก็รู้ นะ ทางที่ดีที่สุดใน การสร้างทีมเวิร์คคือรู้จักคู่หูของตัวเองอะ
How like a firefighter.
เหมือนกับนักดับเพลิงใช่ไหม
are. Well, we'll
งั้นก็
leave it at that for now.
ตอนนี้ทิ้งไว้ ก่อนอ่าปล่อยไว้ก่อนนะตอนนี้พวกเราต้องคิดให้ออกว่าจะออก
Okay, we can't hang around here like this forever.
จากที่นี่ได้ยังไง
Let's find a way out.
มาหาทางออกกันเถอะ แน่ไขปริศนาอย่างรวดเร็วทันใจนะฮะ หาทางออกสู่ความจริง ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ห้องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ เหมือนว่าห้องจะโดนแช่แข็งนะฮะ อะไรเนี่ย เพื่ออะไร ปิดก่อน ไม่รู้ ตามสเต็ปนะฮะ เตรียมกระดาษมาหนึ่งแผ่นกับการจัดการของที่หล่นอยู่ตามพื้นก่อนนะฮะ นั่นคือสิ่งแรกที่เราจะต้องทำนะฮะ อ้าว อันนี้ด้วย ชุบับ แล้วก็ เปิดแล้ว อ้อ เปิดแล้วปิดเองด้วย เออ เขาท่าวะ เดี๋ยวก่อนนะ มันไม่มีอะไรให้ผมทำเลยอะ เดี๋ยว มันจะต้องมีอะไรให้ผมทำสิ อันนั้นเหรอ เอ อันไหนเนี่ย งง อันนี้เหรอมั้ง ใช่ไหม เฮ้ย ยังไงเนี่ย ขึ้นเหรอ อะไรอะ อะไรอะ เฮ้ย เดี๋ยว ให้ทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวกันนะ อ๋อ แค่กด โอ้โห ไอ้ห่า กูก็คิดอยู่ว่ามันให้ทำอะไร อ้าว เหมือนเปิดอะไรได้ฮะ เอ๊ะ เปิดไปช่องนี้ป่ะ ต้องดูตามท่อ ไล่ตามท่อ เราเปิดเข้าไปถึงตรงไหน อ้าว ตรงนี้ อ่า เราเอาของได้ นี่ มันคืออะไร โมเดลฮะ เป็นโมเดลรูปกุญแจ แม่พิมพ์ น่าจะเป็นแม่พิมพ์นะ คือมันไม่ต้องทำสัญลักษณ์แบบเหมือนจะให้เราหมุนคันโยก ผมก็พยายามหมุนอนาล็อก เอ๊ะ ทำไมมัน มันไม่เปิดวะ อันนี้คือปริศนาสายฟ้าแลบเอาอีกแล้ว เดี๋ยวกันนะ นี่ว่ะ ใช่ไหม ถ้าตรงนี้เป็นสีเหลืองอะนะ เอากดผิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งใจเย็น มีอะไรคุยกันได้เพื่อนเอาใหม่ เอ่อ ถ้าตรงนี้เป็นรูปสามเหลี่ยม วงกลม อ๋อ อ๋อ ไม่มีทางเลยฮะที่มันจะเป็นรูป แปลว่ามันจะต้องเป็นสีเขียว เราต้องเริ่มจากสิ่งที่เราเข้าใจก่อนนะฮะ สีเขียว น่าจะถูกแล้ว เฮ้ย แต่ตรงนี้ก็ไม่เชื่อมกันนะ แปลว่าก็ไม่ใช่สีเขียวอยู่ดิ แปลว่าไม่ใช่สีเขียวก็ต้องเป็นสีพวกนี้ฮะ ใช่ไหม ไม่ใช่ นี่เหรอ อ่า อันนี้น่าจะใกล้เคียงกับความจริงสุดละฮะ ผมเกลียดการต่อปริศนาเกมนี้มาก จากใจเลย แล้วทีนี้เราก็ต่อไล่จากตรงนี้มานะฮะ จะช่วยให้เราง่ายขึ้น แล้วเราก็ต่อตรงนี้ ใช่ไหมวะ น่าจะใช่แหละ เชิบ นี่ ต่อด้วยความเชี่ยวชาญฮะ อย่างนี้จะง่ายกว่านะฮะ ในการต่อ เท่าที่ผมคิดได้นะ ถ้าไม่ต่ออย่างนี้ก็ไม่รู้ท่านผู้ชมจะต่อยังไงนะ อ่า ตรงนี้ยังไม่ตรงเหรอ โอเคได้ จัดไป เชิบ ได้ยังเนี่ย นี่น่าก็จะตรงแล้วนะ ตรงหมดแล้วนะ ผมว่าน่าจะตรงหมดแล้วนะ ลองเช็คดู แน่ ยังไม่ตรงเว้ย มีตรงไหนผิดเหรอ อ๋อ นี่ไง ตรงผิดอยู่นี่ ใช่ไหม น่าจะได้แล้ว โอเค แม่ผมชอบพลาดอันสุดท้ายเลย ครั้งที่แล้วก็พลาดสุดท้ายนะ ดูซิได้อะไรมา มันคือ จุกอะไรสักอย่างหนึ่ง ได้มาสองอันด้วย อ๋อ แปลว่าถ้าเปิดสวิตช์ตรงกลางนั่นมันจะมาตามท่อ แปลว่าเราจะต้องเปิดเปิดไปอีกด้านหนึ่ง เพื่อดูว่ามันจะไปพาเราไปทิศทางไหนนะฮะ เราก็ไล่ตามท่อไป ตามท่อไป ตามท่อไป ท่อจะพาไปไหนกูไปอ่ะ อ๋อ อีกตู้หนึ่งอยู่นี่ เราก็เปิดมา เพื่อเอา มันคือ เครื่องพ่นน้ำแข็ง เครื่องพ่นสารหล่อเย็นหรือเปล่า ต้องพูดอย่างนี้นะ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ ชึบ แล้วก็เปิดตรงนี้ เป็นอะไร เป็นบล็อกฮะ เป็นบล็อกน่าจะเป็นแม่พิมพ์เหมือนกัน แล้วทีนี้ยังไงต่อ ผมต้องทำยังไงหรือเปล่า เอ ผมจะต้องทำยังไงเนี่ย เออ มันจะต้องมีอะไรบ้างสิ ลองสำรวจตรงนี้ดูแล้วกัน อ๋อ เหมือนจะใส่อะไรได้ อ้าว ใส่ไม่ถูกอ่ะ อ้าว ใส่ถูกละ อ๋อ แม่พิมพ์ตรงนี้เหรอ ได้ได้ได้ เดี๋ยวมามามา เหมือนจะหลอกกุญแจปะ ให้เดาอะนะ อ้าว ไม่ทำงานเว้ย ต้องการอะไรเหรอ งั้นเดี๋ยวเราเปิดสวิตช์ตรงนี้ให้หมดก่อนละกัน เอ่อ มีสวิตช์ตรงไหนที่ยังไม่เปิดฮะ จะต้องเปิดกันให้หมดนะฮะ เอ่อ วาล์วตรงนั้นเหรอ ไม่ใช่ วาล์วตรงนั้นไม่น่าเปิดได้ อ๋อ สวิตช์ตรงนี้ไม่เปิด อ้าว อ๋อ มันยังอันตรายอยู่ที่จะเปิด อ๋อ เอาอันตรายอีกอะ เอาอันนั้นเปิดได้อะ เปิดให้หมด อันไหนเปิดได้เปิดฮะ โอเค เปิดละ เปิดแล้วไงอะ เออ ไม่มีของแล้วเหรอ แปลกจังเลย อ๋อ เดี๋ยว โอ้โห ตาบอด โคตรเล็กเลย เล็กขนาดนี้กูจะไปมองเห็นได้ยังไงดีนะ พยายามมองว่ามันต้องมีอะไรสิ ไหนอะ เอ๊ะ ไอที่ผมใส่แท่นพิมพ์ไปอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวกันนะ หมุนก่อนสำหรับศึกษา อ้าว ไม่ใช่เหรอ อะ อ้าว ไม่ใช่ตรงนี้เหรอ อ้าว ให้ทำอะไรอะ <laughs> งงนะเนี่ย ให้ทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวกันนะ อาจจะต้องจุดไฟหรือเปล่า เอ่อ โอเค อ้าว อ้าว มันใช้อะไรไม่ได้เลยเหรอ เดี๋ยวดิ พี่ใช้ยังไงอ่ะ ผมเหลืออะไรใช้บ้างเนี่ย ลองอันนี้ไปหาใช้กันนะ ถ้าเป็นจุกก็ต้องน่าจะปิดอ่างน้ำนะ ถ้าที่ผมคาดเดา ใช้ของที่มีก่อนแล้วกัน โอ้โห ยาก อันนี้ห้องนี้ยากมาก บอกเลยว่าผมนี่คิดไม่ออกเลย คือจะให้ให้กูทำอะไรกูอยากจะรู้มากเลย อ๋อ ไม่ แยกไอเทมซะด้วย ตอนนี้ยังเปิดน้ำไม่ได้ แปลว่าผมจะต้องทำให้ห้องเนี้ย หายแช่แข็งซะก่อน ซึ่งนั่นมันจะต้องทำยังไง เกี่ยวกับการปิดสวิตช์นี่เหรอ หรือเปล่า ดูค่าท่อมันจะส่งไปไหน ท่อมันส่งไปเครื่องนี้นะ ตรงนี้ก็น่าจะใช้ได้แล้วสิ ใช่ไหม ต้องใช้กับอันนี้แหละ ถ้าจะใช้อ่ะ อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ วาล์วยังไม่เชื่อมต่อเหรอ ชึบ ชึบ นี่เหรอ ซึ่งมันจะต้องมาจากตรงไหน วิ่งตามท่อ วิ่งตามท่อ อ๋อ นี่ไง อ๋อ มันต้องมาจากเครื่องนี้ โอ้โห เดี๋ยว อ๋อ ไม่มีแสงเลย บางทีอาจจะต้อง ไม่มีแก๊สอีก อ้าว กูจะเอาแก๊สมาจากไหนให้มึงวะเนี่ยเฮ้ย แก๊สเหรอ เดี๋ยวกันนะ ปิดไม่ได้แล้วด้วย เปิดแล้วเปิดเลย ไม่มีแก๊สเหรอ เอาแล้วไงฮะ บัตร บัตร บัตรซบแล้วฮะ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะไขปริศนาห้องนี้ยังไง เดี๋ยวกันนะ เอ่อ ยังไงเนี่ย มันจะต้องทำยังไงวะเนี่ยเฮ้ย อืม เออ อยู่ไหนวะ เดี๋ยวผมต้องสำรวจตรงนี้ ก็ไม่เห็นได้อะไรขึ้นมา เกี่ยวกับตรงนี้หรือเปล่า อ่ะ เปิดได้แล้ว เออ ถูกไหม เปิดท่อแล้วเนี่ย เปิดแก๊ส น่าจะเป็นท่อแก๊สนะ เท่าที่ผมคาดเดา เออ ก็งงว่า เอ๊ะ ทำไมผมจุดไฟไม่ได้วะ โอเค ทีนี้จุดได้แล้ว เปิดท่อแล้ว ทีนี้น่าจะทำแม่พิมพ์ได้ละ เอ่อ แม่พิมพ์ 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 อ๋อ แม่พิมพ์อยู่ไหน แม่พิมพ์จ๋า อ๋อ อยู่นี่ โอเค ก็งงว่า เอ๊ะ ทำไมมันใช้ไม่ได้สักทีวะ โอเค เหมือนจะได้อะไรมาฮะ กุญแจ ทีนี้ก็ วาล์วตรงนี้ อ้าว เปิดได้แล้วนี่ นี่เปิดเลย เพื่อเปิดน้ำหรือเปล่า นี่ท่อมาจากน้ำ ดูตามท่อนะ ดูตามท่อ โอ้ย ผมก็งงว่า เอ๊ะ มันทำไมเปิดไม่ได้สักทีวะ มันล้นออกมา เป็นเรื่องดีหรือเปล่า ไม่รู้ อ๋อ น้ำไหลมา ไหลมา ไหลมาตามท่อ ไหลมา อ๋อ เป็นการเชื่อมกระแสไฟปะ น่าจะเป็นอย่างนั้น ทำไมว่าต้องเปิดทั้งสองอันเลย โอเค โห ยาก ยาก ปริศนานี้ค่อนข้างยาก บอกเลยว่ายากมาก แล้วไงต่อ เอ่อ ผมจะต้องทำไงต่อเนี่ย <laughs> เอ๊ะ งงเว้ย อ๋อ นี่หรือเปล่า เอากุญแจไปเสียบ แชะเข้าไป แล้วก็สับคันโยก ชึบ เออ อ๋อ เป็นการทำให้เครื่องปฏิกรณ์ทำงานเหรอ ปฏิกรณ์นิวเคลียร์ นิวเคลียร์ทำงานแล้ว ยังไงต่อ แล้วไงอ่ะ ไม่ทำงานเหรอ เอ๊ะ อยู่ไหนวะ หรือว่าเครื่องมันไม่ทำงานเพราะว่ากระแสไฟยังไม่เดิน นี่หรือเปล่า สวิตช์ที่เรากดไม่ได้ อ่า กดได้แล้ว เอ้า ยังไม่ได้อีกเหรอ ทำไมอ่ะ เอ๊ะ ผมก็เปิดน้ำแล้วนี่ ผมเปิดทุกอย่างแล้วนะ หรือยังไง มันไม่มีพลังงาน ทำไมถึงไม่มีพลังงาน ผมก็เปิดคันโยกแล้วนี่ เฮ้ย มัน มันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะนี่ เฮ้ย เดี๋ยวกันนะ ผมมีสวิตช์ไหนที่ยังไม่เปิดหรือเปล่า ต้องไล่สายดูฮะ ต้องไล่สายดู หรือเราต้องปิดวาล์ว เฮ้ย หรือเราต้องปิดแก๊ส เกี่ยวไหมวะ <laughs> เดี๋ยวกันนะ เอ๊ะผมทำอะไรผิดวะ อันนี้ไม่น่าเกี่ยวนะฮะ อันนี้ไฟตรงนี้ไม่น่าเกี่ยวไว้เปิดตู้สองตู้เท่านั้น อันนี้เปิดแก๊สเหรอ หรือว่าผมต้องปิดแก๊สก่อน ก็ปิดไม่ได้นะ เปิดแล้วเปิดเลย หรือเกี่ยวกับอันนี้ พลังงานหรือเปล่า ผมก็เปิดน้ำแล้ว ปิดจุดก๊อกแล้ว แต่ทำไมสวิตช์ไม่ทำงาน แผงไฟควบคุมยังไม่มีไฟนะ ซึ่งเราจะต้องเอาพลังงานมา หรือมันจะมาจากตรงนี้ ก็ไม่ใช่ โอ้ยาก ยาก อันนี้ยากเลยอะ ยาก รู้สึกหลังๆห้องยากเยอะจัง เนี่ย มันจะต้องเปิดตรงนี้ได้สิ หรือว่าแกนไฟไม่มา เดี๋ยวกันนะ ไล่สายดีกว่า อ๋อ นี่ไง โอเค โอเค หรือเปล่าวะ งง เดี๋ยวกัน หรือเปล่าวะ อ่า ได้แล้วที จริงด้วย โอ้โหย ก็งงว่า เอ๊ะ ทำไมไฟมันไม่ขึ้นวะ ก็ทำถูกแล้วนี่ โอ้ เจอปริศนา อะไรของมึงวะเนี่ย อ๋อ ผมจะตั้งมาตั้งต่ออะไรอย่างนี้อีกแล้วเนี่ย โอ้ย มันต่อยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวกันนะ นี่หรือเปล่า เอ่อ เอ่อ นี่หรือเปล่า เจิบ ต่อด้วยความงงๆ เลี้ยงมั่ว เลี้ยงมั่ว แต่ถูก เอ๊ะ เฮ้ย มัน มันเริ่มไม่ใช่แล้วนะเนี่ย อย่างนี้ โอ้ย โอ้ย มันมีล็อกเว้ย มันมีล็อก ไอ้ง่ายอยู่ ง่ายอยู่ ง่ายอยู่ มันมีล็อก ล็อก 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 ไอ้แน่ แล้วก็ ผมไม่ต้องหมุนอะไรด้วย วางเฉยๆ เยี่ยม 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 อย่างนี้กินหมู กินหมู เออ นั่นแหละ แล้วก็ เออ นั่นแหละ เช็ค โอ้ ขอบคุณมาก เคลียร์ ฮะ อะไรอีกวะนะ เหมือนเครื่องทำงาน มันสปินรอบแล้ว เหมือนเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ทำงาน แล้วทีนี้ยังไงต่อ เอาแผงไฟนั้นขึ้นอีก โอ้โห อะไรอีกเนี่ย เฮ้อ โอ้โห เชี่ย โอ้ไม่เอาอ่ะ เพราะเราต้องไปคลิปหน้า สงสัยจะยาวเนี่ย สายเย็นสวัสดีครับ